หลายคนคงจะได้อ่านนิทานของครูเบียร์นะครับที่ต้องบอกเลยว่าฮะเลยทีเดียวว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นนิทานที่เธอไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับแต่เอาเถอะคนที่อ่านเนี่ยรู้ดีว่าคือชีวิตของใคร แล้วมันก็น่าเศร้ามากนะครับไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทนเพราะความรักได้ขนาดนี้เลยเหรอ นิทานเรื่องนี้คือนิทานของหนูนากับโรเบิร์ตนะครับอันนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะที่เพจอรรถรสเนี่ยเขาสรุปมานะครับ หนูนาเนี่ยเป็นเด็กสาวชนบทที่เติบโตมากับแม่เพียงลำพังเธอมีความฝันอยากสร้างบ้านให้แม่ครับด้วยความขยันอดทนเธอประสบความสำเร็จมีฐานะและเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน แต่ความสำเร็จนั้นนำพาให้เธอได้มาพบกับโรเบิร์ตชายหนุ่มที่อบอุ่นและเป็นผู้ใหญ่ โรเบิร์ตเริ่มส่งจดหมายรักทำให้หนูนาเนี่ยตกหลุมรักจนสุดหัวใจ ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันทำงานสร้างอนาคตร่วมกันและดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้ดี และแล้วหนูนาก็จับได้ว่าโรเบิร์ตแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นและซื้อของขวัญให้เธอคนนั้น หนูนาไประบายกับพี่สาวของโรเบิร์ตครับพี่สาวโรเบิร์ตบอกว่าเธอมาทีหลังจะมาเสียใจอะไรไม่ควรเสียใจ หนูนาเจ็บมากแต่ก็ยังทนเพราะหนูนารักโรเบิร์ตมาก โรเบิร์ตกลับบ้านไปกลับบ้านเกิดไปนะก็กลับไปหาผู้หญิงคนเก่าที่บ้านเกิดหนูนาจับได้ แต่หนูนาก็ยังให้อภัย ต่อมาครับโรเบิร์ตมีความสัมพันธ์กับแฟนของเพื่อนรัก มีคลิปเป็นหลักฐานด้วยในมือถือ หนูนาเสียใจมากอีกแล้วเหรอนะหนีออกจากบ้านแต่สุดท้ายหนูนาก็ยังให้อภัยโรเบิร์ต มิหนำซ้ำนะครับนอกจากเรื่องผู้หญิงแล้วเนี่ยโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยติดการพนันอย่างหนักใช้เงินไปกับไพ่มวยบอลหนูนาต้องเอาเงินเก็บมาช่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายบาทด้วย หนูนายอมทำทุกอย่างครับเพราะหนูนาเชื่อว่าชีวิตคู่ต้องผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วหนูนาเริ่มรู้สึกว่าหนูนาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่เธอที่เป็นฝ่ายให้ และแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าโรเบิร์ตพาผู้หญิงเข้าโรงแรมอีก และงานนี้มีคนเห็นครับหนูนาทราบข่าว แต่เธอก็ให้อภัยโรเบิร์ตอีกครั้งหนึ่ง หนูนารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยโง่มากแต่เธอรักมากเกินกว่าที่จะปล่อยมือจากโรเบิร์ตได้แล้ว ครั้งสุดท้ายโรเบิร์ตเนี่ยมีพฤติกรรมคือล่วงละเมิดแฟนของพี่ชายคนสนิทนะ ก็คือล้วงเลิ้งอะไรเงี้ยและขอให้เธอเนี่ยปิดเรื่องนี้เป็นความลับด้วยต่างหากแต่ฝ่ายหญิงเขาไม่ทนครับฝ่ายหญิงเนี่ยมาบอกหนูนาพร้อมน้ำตา หนูนาช็อกมากครับและนี่คือจุดที่เธอรู้ว่าเธอคงจะเดินมาไกลเกินไปแล้วหรือทนมาไกลมากแล้ว ตัดสินใจเลิกกับโรเบิร์ตแบ่งทรัพย์สินที่สร้างมาด้วยกันคนละครึ่ง แต่โรเบิร์ตไปบอกชาวบ้านไปบอกคนอื่นใส่ร้ายเธอทำให้คนเข้าใจผิดว่าเธอเป็นฝ่ายปอกลอกเขาแล้วทิ้งไป หนูนาถูกคนรอบข้างมองว่าแย่โจมตีด้วยคำพูดแต่หนูนาก็เลือกที่จะเงียบ หนูนารู้แล้วว่าไม่มีใครทำร้ายเธอได้มากเท่ากับที่เท่าที่ได้มากกับตัวเองได้มากกับเธอที่เธอไม่รักตัวเอง เธอสัญญาว่าต่อจากนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้อีก นะครับนี่ ครูเบียร์เล่านิทานนะครับย้ำแต่คอมเมนต์สนั่นมากก่อนที่เธอจะเล่าเนี่ยนะครับเธอโพสต์บอกว่าหลังจากที่เงียบมาตลอดวันนี้เบียร์จะขอออกมาปกป้องตัวเองบ้างนะคะเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังค่ะ แล้วเธอก็โพสต์บอกว่าสัญญากันก่อนว่าหากเล่านิทานไปขอทุกคนต้องไม่เม้นชื่อหรือพาดพิงถึงใครเรื่องนี้เป็นแค่นิทานนะครับปรากฏว่าเพจอัตรุเนี่ยเขาสรุปมาอย่างที่ผมอ่านไปนะและเขาก็คอมเมนต์บอกว่าหนูนาถูกกระทำอะไรบ้างมาลิสต์กันดูอีก โรเบิร์ตนอกใจครั้งแรกเนี่ยแอบมีผู้หญิงอื่นและซื้อของขวัญให้ พี่สาวโรเบิร์ตดูถูกบอกว่าเธอมาทีหลังนะหนูนาเธอจะเสียใจอะไร ถูกหลอกซ้ำอีกคือโรเบิร์ตกลับไปหาคนเก่าและเธอก็จับได้อีก หักหลังรุนแรงคือแอบมีสัมพันธ์กับแฟนของเพื่อนและมีคลิปเป็นหลักฐาน ติดการพนันหนักหนูนาต้องเอาเงินเก็บมาช่วยจ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกใจไม่จบไม่สิ้นพาผู้หญิงเข้าโรงแรมถูกคนในหมู่บ้านเห็น สุดท้ายเลวร้ายที่สุดคือล่วงละเมิดแฟนของพี่ชายคนสนิทและขอให้เธอปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ถูกใส่ร้ายอีกคือโรเบิร์ตไปบอกชาวบ้านว่าเธอเป็นฝ่ายปอกลอกแล้วทิ้งไป โอ้โหครับ นี่คือสิ่งที่หนูหนูนาต้องเจอแต่เป็นนิทานของครูเบียร์นะครับ เชื่อว่าใครหลายคนที่อ่านนี่คือ ช็อกมากอะ คอมเมนต์หลายคนบอกโอ้โหนี่สามีตัวเองนี่ดูเป็นคนดีไปเลย นะถ้าเทียบกับเรื่องของหนูนากับโรเบิร์ตนี่ มัน ต้องยอมรับนะครับว่าคือ พูดอย่างตรงคนอ่านคนที่โดยเฉพาะคนที่ติดตามครูเบียร์เนี่ยคือก็รู้แหละนะครับแต่เราก็จะไม่ไปคอมเมนต์พาดพิงถึงใครนะครับเพราะว่าก็ใช้วิจารณญาณกันดูส่วนใครที่ทำอะไรไว้ก็ต้องย่อมรู้ตัวเอง ย่อมรู้ตัวเองดี นะครับแต่สิ่งที่ต้องนับถือก็คือความอดทนและก็ความการต่อสู้ความเด็ดเดี่ยวของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ที่ สู้เพื่อความรัก แล้วก็เชื่อมั่นในความรักว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องไปได้สวย ทุกอย่างจะต้องฝ่าฟันไป ฝ่าฟันไปด้วยกัน แต่โลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันโหดร้าย นะครับ ในเมื่อโรเบิร์ตเนี่ยไม่จบไม่สิ้น นะครับ แล้วติดการพนันด้วยนะ เรื่องผู้หญิงนี่โอ้โห หนักจริงๆครับ ต้องนับถือหัวใจของหนูนาในนิทานเรื่องนี้นะ เธอเก่งมากนะครับ และจากนี้เนี่ยขอให้เธอได้เจอความรักที่ดีนะครับ ไม่มีใครเนี่ยจะทำร้ายเธอได้อีก เพราะว่าเธอมีภูมิต้านทาน รักตัวเองเนี่ย ดีกว่าคนอื่นให้คนอื่นมารัก เรารักตัวเองดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทนกับอะไรที่มัน ไม่โอเคครับ เป็นกำลังใจให้กับหนูนานะครับ และย้ำว่านี่คือนิทานที่ครูเบียร์มีการเล่าลองไปอ่านเต็มๆดูใน Facebook ในโซเชียลของเธอครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ